ว่าจะออกใจบัตรค่ารำวงย้อนยุคเพื่อสนับสนุนค่าน้ำมันกู้ชีพกู้ภัย ว่าจะไปหนองกวางมิ่งคำ ครับให้ผู้ใหญ่ใจดีช่วยค่าน้ำมันรถกุลคำ รถฉุกเฉิน วานอนกุลคำนะครับสมาคมกู้ภัยวานอนกุลคำวันนี้ถูกแจ้งครับมีอุบัติเหตุที่ หน้างานลุงพลนะครับต้องกลับด่วนบัตรยังไม่จ่ายเลย ดังนั้นนะครับนี่แหละครับความสำคัญของพี่น้องเฮาครับ หาค่าน้ำมันให้รถกู้ชีพกู้ภัย ยังไม่ได้จ่ายบัตรเลยยังอุบัติเหตุเกิดแล้วตอนนี้เรากำลัง จะถึงพื้นที่นะครับ มีอุบัติเหตุที่ ลานหลวงปู่บริจิตรหน้าหน้า
ลุงพล
ลุงพลเนาะป้าแตน
เส้นทางคนละคำบ้านม่วง
ใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงแล้วครับ ยังไม่จ่ายบัตรจ่ายบัตรเลยครับ ฉะนั้นวันนี้ครับ
ปัจจัยเยอะมาก
กู้ชีพกู้ภัยเรา เตรียมพร้อมมาออกจ่ายบัตรค่าน้ำมัน ยังไม่ได้ค่าน้ำมันอยู่ก็มาเกิดอุบัติเหตุแล้วครับ ก็ขึ้นเอาพี่น้องเอ้ยเราทำจริงเด้อเราไม่อุปโลกเด้อ มีบางคนว่าเรา เรา เรียอะไรเนาะ ไม่ใช่เรียอะไรนะครับตาม ตาม ความประสงค์ตามกำลังศรัทธาของแต่ละท่านนะครับและที่เราจ่ายบัตรรำวงย้อนยุค ผมเครียดเด้อว่าเรียอะไรนะครับขันบ่อยากซื้อกับบ่เป็นหยังครับ เราทำจริงครับนี่ก็กู้ชีพกู้ภัยไม่มีค่าตอบแทนลูกหลานเฮานี่ นะครับ หาค่าน้ำมันกู้ชีพกู้ภัย บางคนว่าผมไปทำรำวงบัตรย้อนยุคเรียอะไร ไม่ได้เรียอะไรครับเราทำความจริงครับ แก้แก้ผมไม่นะครับเด้อมีบางท่านเด้อนักการเมืองว่าผมเรียอะไร ผมทำจริงครับเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะครับอุบัติเหตุเนี่ย นะครับเราทำจริงเป็นรูปธรรม นะครับบ่ได้อุปโลกเด้อบ่ได้มาตัวเงินคนเด้อครับเด้อ ผู้ใดว่าผมตัวเงินคนผมเครียดนะครับเด้อ ทำจริงครับทำจริงทำจริงนี่นี่อุบัติเหตุนะครับ นี่เราเจอแล้วอุบัติเหตุนี่ นี่ครับเรากลับมาเราไว้ใจเราจะจะจ่ายรับบัตรรำวงย้อนยุค เจออุบัติเหตุเราก็กลับก่อนครับ ครับก่อนจะถึงลุงพลครับก่อนจะถึงหลวงปู่บริจิตรลุงพล เหตุเป็นเป็นอะไรครับนะคือคือคืออุบัติเหตุต่างๆเนาะ ใครหลับเนาะใคร
พี่เจ็บไหนจะบอกครับ
แต่เจ้าขับรถไปอาบครับ โมเจ็บยังนะครับเนาะ
บัวครับเพราะนั้นมัน ต้นลงผมก็ตื่นแล้ว
เอาเอาเอารถลุกเอารถขึ้นได้บ่ ท่านท่านบ่ท่านมาเห็นบ่ บ่ได้บ่เห็นเนาะมีมีเพิ่นเพิ่นบ่มีคู่กรณีเนาะ ไม่มีคู่กรณีครับ หลับในหลับในแต่ว่าเฮ็ดจังได๋เอารถขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ เฮ้ยปราบเฮ็ดได้ เฮ็ดจังไดเอารถขึ้นได้บัด
รถลากแล้ว
โอ้หลับในเนาะ
ตะกี้กับพุละ ผมหักบืนไปพุ่น
ฮะ ห้ามห้ามขึ้นได้บ่ห้ามล่องลง
ผมบืนไปแล้วมันไปอยู่หันมันฟรีอยู่หัน
รถไถวะ
รถไถมันล่ะ
ถอยหลังก่อนนะ ลองถอยหลังดู
ถอยแล้วครับ
รอนฟี่ล่ะ
เดินหน้าก็เดินแล้วถอยก็ถอยแล้ว
มันลื่น
แม่น ตะกี้มันอยู่พุ่นละ
พอนึกว่ามันชนกันเนี่ย
บัว
เฮ็ดได้ไดเนาะ เบอร์รถไถภายนอกบัดเนาะ เดี๋ยวให้โทรหานาเลดก่อน ลองไหมดูห้ามถอยหลังดูพอสิอยู่ช่วย
หนักเลยครับ
ฮะ
ไปหาเห็นมันเปียเลย
อยู่ลองมึงนะฮะมันขึ้นนะหลายคนน่ะ
บ่ขึ้นแล้ว
บ่ขึ้นบ่
คาอยู่โน่น สีนะ
เนาะ ครับอันนี้หลับในครับไม่ได้ไม่ได้มีคู่กรณี หลับในก็ดูแลครับดูแลเหมือนเดิมมาละกู้ชีพกู้ภัยว่านอนจุดกุลคำเรา เฮ็ดได้ปั๊ม มีมีมีเบอร์โทร ไผมีเบอร์รถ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 หลัก ฮะ โทรดูไผมีรถหลัก ฮะ อย่าชุนทอนบ่ ครับครับเดี๋ยวจะจะประสานรถลากครับครับ เอารายงานทราบครับ ในพื้นที่ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ